สูตรเด็ดไนโตรฟินกับนาข้าว
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนนท์อนุดิตเกษตรกรหมู่ 6 บ้านดงตะเหลือง อำเภอประทับช้างจังหวัดพิจิตรได้ ยาตัวใหม่มาไนโตรฟินตัวนี้ สำหรับใช้พ่น ระหว่าง ตั้งท้องหรือว่าเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นไปเรื่อยๆก็ฉีดไป แต่พอเจอยาตัวนี้แล้วมันจะลดต้นทุนไปเยอะ เราไม่ต้องผสมยาอะไร คือไอ้ พวกเพลี้ยพวกอะไรมันจะไม่รบกวนเท่าไหร่ ดูแล้วจะ ต้นข้าวจะ สวย จะงามดีกอข้าวแล้วข้าวจะ เขียวใบตั้งแล้วก็ มันจะราก จะไม่แดง รากมันจะขาวไปเรื่อยๆ ข้าวจะแตกกอดี เพราะว่า เขาจะเป็นรากใหม่ มันจะเปลี่ยนรากไปเรื่อยๆเอาผมฉีดประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย รากก็เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ ขาวขึ้นมา รากก็ขาวไปเปลี่ยนใหม่หมด แล้ว รากแดงนี่ก็จะ หลุดไปแล้วก็รากขาวจะเปลี่ยนใหม่ ข้าวจะเขียวอย่างนี้นะครับ ถึงเวลาใกล้จะตั้งท้องแล้วก็ฉีดพ่นอีกทีรวงข้าวจะได้สวย จะได้เหลือง เยี่ยม
ไนโตรฟิน สารเสริมอาหารพืช เพิ่มความสุขพืช พืชอารมณ์ดี ผลผลิตก็งอกงาม